สวัสดีครับเพื่อนๆพบกับอาจารย์โต Platoo Woodworking Shop อีกคลิปหนึ่งนะครับ วันนี้เรามา ทำคลิปของกิจกรรมนักศึกษานะครับ ที่มาช่วยพัฒนาหมู่บ้านป่าตึงเหนือของผมเองนะครับ ด้วยการมาสร้าง ถนนคอนกรีตนะครับ สร้างถนนลูกรังให้เป็นถนนคอนกรีต นะครับ นมัสการครับ ครับผมขอสัมภาษณ์นิดนึงว่าคณะสงฆ์นี้มาจากไหนครับ
มาจากอำเภอเมืองลำพูน
อำเภอเมืองลำพูน
ครับ
นำโดย
นำโดยท่านพระครูกิตติปริยัตินิเวศ เลขาเจ้าคณะจังหวัดลำพูนและรองเจ้าคณะอำเภอเมืองลำพูนเป็น ชมรมกล้าดีศรีลำพูน รวบรวมนักเรียนในจังหวัดลำพูน17สถานศึกษามาร่วมออกค่ายอาสาในคราวครั้งนี้ครั้งนี้เป็นค่ายอาสาครั้งที่19
แล้วค่าใช้จ่ายได้มาจากไหนครับ
ค่าใช้จ่ายก็ได้รับการสนับสนุนมาจาก องค์การบริหาร ส่วนจังหวัดลำพูนส่วนหนึ่งแล้วก็ได้รับการสนับสนุนจาก เทศบาลตำบลทาปลาดุกจำนวนหนึ่งแล้วก็ จากผ้าป่าจำนวนหนึ่ง
พอจะบอกยอดได้ไหม
ยอดของ
ประมาณก็ได้ฮะที่มาทำถนน
ยอดทั้งอบจ. 100,000
ครับ
ครับแล้วก็จาก เทศบาล 100,000
ครับ
ผ้าป่าทอดเมื่อวานซืนได้ประมาณ 80,000
ครับรวมประมาณ
ครับ
280,000
ครับ
ตัวเลขกลมๆเนาะ
ครับใช่
ครับแล้วก็ถนนนี้สร้างยาวกี่เมตรครับ
สร้างยาวตอนแรกชาวบ้านว่าจะให้ได้สัก300เมตร
ครับ
300 เมตรคือตามงบเนาะ
ครับ
ตอนนี้ก็ น่าจะได้แล้วเกือบ100 เมตรละ
ครับ
ในส่วนของเวลาระยะการทำงานก็2 วัน
2 วัน
ครับ2 วัน
ครับ
ครับ
พระอาจารย์แนะนำตัวได้ไหมครับ
อ๋อพระอาจารย์ชื่อพระอาจารย์พีรวัฒน์จักรธรรมโมอยู่วัดชัยสถานตำบลหนองมงอำเภอเมืองจังหวัดลำพูน
ครับผม
ครับ
ครับนมัสการครับ
ครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับครับครับ
ครับที่เห็นอยู่นี่คือถนน ของภายในหมู่บ้าน ป่าตึงเหนือนะครับ ซึ่งมีคณะสงฆ์ ได้นำพระป่ามาทอด และก็ สร้างถนน เส้นนี้ให้นะครับ ความยาวน่าจะอยู่ ที่ได้ทราบข้อมูลมาประมาณ200กว่าเมตรหรือ300 เมตรนะครับ เป็นถนนซอย เดิมทีเป็นถนนลูกรัง นะครับแล้วทาง คณะสงฆ์ ได้มา ทำ มาสร้างเป็นถนนลาดถนนคอนกรีตนะครับถนนคอนกรีต โดยนำนักศึกษา น้องนักศึกษาจากไหนครับ น้องเป็นนักศึกษาจากไหนครับ
เทคโนบ้านครูเจ้า
บ้าน
บ้านครู
บ้านครูที่
บ้านครู
ลำพูน
เจ้าบ้านที่
บ้านที่อ๋อครับผม เป็นเทคโน บ้านครู ที่บ้านที่ลำพูน มากันกี่คนครับ มากันกี่
17หมายถึงว่าเรา
ทั้งหมดอะ
อ๋อทั้งหมด250
250ครับ ก็ มาทำงานกี่วัน3 วัน วันนี้วันแรกวันหรือวันที่สองวันที่สองนะครับ ก็ยังมีพรุ่งนี้อีกวันหนึ่ง นะ อันนี้เป็น เทคโนบ้านครูทั้งหมดเลยใช่ไหม
ไม่ใช่ครับเวียงเจดีย์ครับ
เจดีค่ะ
ที่ไหนนะ
เวียงเจดีค่ะอำเภอลี
เจดีนะครับ น่ารักจัง อันนี้น้องมาจากไหนลูกจากไหน
เวียงเจดีย์เหมือนกันครับ
ทำไมหน้าตาดีทุกคนเลยนะน้องเป็นนักศึกษาที่ไหนครับ
พิรการบ้านโฮงค่ะ
บ้านโฮง
ค่ะ
โอ้มาหลายสถาบันเหรอ
17โรง
17โรงเรียนโอ้ น้องมาจากสถาบันไหนครับ
อุโมงค์วิทยาคมครับ
อุโมงค์ล่ะ มากี่คนอุโมงค์
9 คนครับ
9 คน แล้วของน้องจากไหนครับ
อุโมงค์เหมือนกัน
อุโมงค์เหมือนกัน
ด้านหลังเลยนะครับ ไว้ด้านหลังเลย